กระทรวงเกษตรและสหกรณ์เตรียมขับเคลื่อนโครงการสัตว์ปลอดโรคคนปลอดภัยจากโรคพิษสุนัขบ้า มุ่งให้ประเทศไทยนั้นเป็นประเทศปลอดโรคพิษสุนัขบ้าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ โดยมีแนวทางในการแก้ไขโรคนี้ก็คือการควบคุมประชากรสุนัขและแมว ซึ่งสัตว์เหล่านี้ต้องได้รับการฉีดวัคซีนไม่น้อยกว่าร้อยละแปดสิบของจำนวนสุนัขและแมวเป็นประจำทุกปีนะครับ รวมทั้งจะส่งเสริมให้ประชาชนและเจ้าของสัตว์เลี้ยงตระหนักรู้ถึงโรคพิษสุนัขบ้า เพื่อให้เกิดความรับผิดชอบไม่ปล่อยสัตว์ทิ้งไว้ในที่สาธารณะนะครับปัจจุบันกระทรวงเกษตรและสหกรณ์กำลังสร้างอาสาปศุสัตว์รุ่นใหม่ และพัฒนาอาสาปศุสัตว์ที่มีอยู่เดิมให้มีความรู้ความเข้าใจ และมีทักษะในการปฏิบัติงานด้านการเฝ้าระวัง และการป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าให้ครอบคลุมทุกพื้นที่นะครับสำหรับปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้นะครับ ตั้งเป้ามีอาสาจำนวน แปดพันหกร้อย คน ซึ่งอย่างน้อยตำบลละ สองถึงสาม คนเลยทีเดียวนะครับ และรัฐบาลก็ขอเชิญชวนประชาชนให้ความร่วมมือนะครับในการป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าไปพร้อมๆกันครับ เพื่อให้ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นั้นประเทศไทยจะปลอดโรคพิษสุนัขบ้านะครับและหากท่านสนใจข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องของการป้องกันโรคพิษสุนัขบ้า สามารถไปติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่อาสาปศุสัตว์หรือสำนักงานปศุสัตว์ใกล้บ้านท่านทุกแห่งนะครับ